ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แดง อาไก่BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
จากตัวอย่าง EP ที่ 29 ที่ได้ฉายให้เราเห็นนะครับ มีเรื่องราวน่าลุ้นน่าติดตามอยู่ 2 เรื่องนะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของน้องสาลี่ที่ต้องการพลีกายให้กับพี่เป็นต่อฮะ ซึ่งมีพี่ยมที่ตัวแกเข้าใจว่าแกเป็นแฟนของน้องสาลี่ฮะกำลังแอบดูอยู่ด้วย งานนี้ไม่รู้ว่าแผนของพี่วอกจะแตกหรือเปล่านะ หรือพี่ยมจะต้องถูกหักอกก็ไม่รู้นะครับยังมีเรื่องของน้าเงียมอีก แกบอกว่าแกเป็นโรคมะเร็ง ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ตัวเอง เฮ้ยตัวเองเป็นอะไรอ่ะ
เรื่องราวมันเริ่มต้นที่คอนโดพี่เป็นต่อเลยครับ ใช่ครับ งานกำลังเข้าพี่เป็นต่อแล้วครับ เพราะว่าแกป่วยอยู่ มีอาการไอ คงน่าจะเป็นหวัดแหละครับในขณะที่ตนเองกำลังหาของกินที่น้องพอใจเตรียมไว้ให้นะครับ แต่ไอ้น้องตัวดีก็สับขาหลอกพี่ตัวเอง สุดท้ายก็บอกให้พี่ชายไปสั่งไรเดอร์มากินเอาเองนะครับ <laughs> ข้อสังเกตก็คือ EP นี้น้องพอใจไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้ใช่ไหมว่าน้องพอใจไปไหน ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงออกคอนเสิร์ตของวงซาซ่า ในคอนเสิร์ตเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตในยุค 90 นี่แหละครับเธอก็เลยไม่ว่างมาเข้าฉากนั่นเองครับ ครั้งนี้พี่เป็นต่อก็เลยอยู่ในคอนโดคนเดียว ไม่มีคุณแม่มาคอยจ้ำจี้จ้ำไชนะฮะ ไม่นานครับน้องสาลี่ แฟนปลอมๆของพี่ยมที่พี่วอกจ้างมา เธอก็มาเคาะประตู เมื่อพี่เป็นต่อเปิด เธอก็บอกว่ารู้ว่าพี่เป็นต่อป่วยก็เลยซื้อโจ๊กมาให้ครับ ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงนะ พี่เป็นต่อรู้ทันทีว่าเธอต้องการมาที่นี่เพื่อหวังอะไรนะ เพื่อนๆรู้ไหมอ่ะยังว่าละฮะ คนหล่อสาวๆแทบอยากจะพลีกายให้ไปเลยล่ะครับ <laughs> พี่เป็นต่อพยายามพูดว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว คือไม่อยากให้น้องสาลี่เข้ามาในคอนโดอ่ะ กลัวเสร็จนะ <laughs> ให้น้องสาลี่นะกลับไปก่อนได้ไหม แต่น้องสาลี่บอกว่า เดี๋ยวค่อยออกไปพร้อมกับพี่เป็นต่อเลยก็ได้ สุดท้ายน้องสาลี่ก็ได้เข้ามาในคอนโดครับ ไม่ทันจะกี่ก้าวเลยนะ เธอแกล้งสะดุดล้มปากนี่ยื่นแทบจะจูบโดนหน้าผากของพี่เป็นต่อเลยนะ ครั้งแรกไม่เท่าไหร่ ครั้งที่สองติดๆกันเลยครับผม ครั้งนี้ก็ไม่โดนเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าพี่เป็นต่อแกรู้แกวแล้วครับ คือแกโดนมาตั้งแต่พี่บางบาแล้วนะ เสียซิงริมฝีปากให้กับน้องสาลี่ไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นน้องสาลี่เธอก็เลยพูดความรู้สึกให้พี่เป็นต่อได้รับรู้ว่าเธอชอบพี่เป็นต่อครับไม่ทันไรครับเสียงพี่ยมพี่อูพี่วอกที่อยู่หน้าประตูก็ดังมากเลยมันคุยกันดังมากเลยแหละฮะตอนนี้ฮะน้องสาลี่ต้องรีบหลบเข้าไปครับเพราะเดี๋ยวพี่ยมจะเห็นเข้ามันจะเป็นเรื่องครับผม พอสามชั่วชูชื่นเข้ามาเอาเหล้ามาด้วยครับเอามากินในคอนโดนี่แน่หวังว่าจะมาขอตังค์พี่เป็นต่อไปเที่ยวเราฮะพี่เป็นต่อก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้เงินไปคือต้องการให้ออกไปจากคอนโดจะได้เอาน้องสาลี่ออกไปได้โดยไม่มีเรื่องนั่นแหละครับ ในขณะที่ต่อรองกันไปมานั้นพี่ยมก็หันไปเห็นรองเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งจอดอยู่ครับแกจึงรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้พี่เป็นต่อซุกสาวไว้ในห้องแน่นอนแกก็เลยแกล้งที่จะชวนเพื่อนๆให้กลับไปที่บางบาก่อน เมื่อรู้ว่าทั้งสามกลับไปแล้วน้องสาลี่ก็เดินออกมาครับเธอนี่คอยอาศัยจังหวะลวนลามพี่เป็นต่อตลอดนะ <laughs> นี่ถ้าไม่ใช่พระเอกเนี่ยนะจะไม่รอดแน่นอนใช่ไหมฮะนี่ดีนะที่เป็นพระเอก เป็นต่อที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วไม่งั้นหน้าตาสวยๆอย่างน้องสาลี่ไม่เหลือแน่นอนครับผม แต่ใครจะรู้ว่าพี่ยมพี่อูพี่วอกแอบฟังอยู่ข้างนอกครับโดยเฉพาะพี่ยมนี่สงสัยเอามากๆว่าน่าจะมีผู้หญิงอยู่ข้างในซึ่งพี่เป็นต่อเองก็สงสัยว่าไอ้พวกสามชั่วนี้น่าจะอยู่ข้างนอกรอฟังอยู่อย่างแน่นอนมันไม่กลับไปง่ายๆหรอกระหว่างนั้นน้องสาลี่ก็เผลอใจเผลอตัวตลอดครับ <laughs> จนพี่เป็นต่อไม่รู้จะกลัวใครดีระหว่างเพื่อนกับน้องสาลี่หลังจากที่พี่ยมพยายามพูดกับทั้งสองคนว่าสงสัยไอ้ต่อจะซุกสาวไว้ข้างในทั้งสามก็กลับเข้ามาในคอนโดอีกครั้งหนึ่งเลยครับซึ่งเมื่อเข้ามาในคอนโดแล้วพี่ยมก็ชี้ให้เห็นหลักฐานว่ามีรองเท้าของผู้หญิงอยู่คู่หนึ่งพี่เป็นต่อบอกว่ามันเป็นรองเท้าพอใจก็พอใจไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยอ่ะก็มันมีรองเท้าจอดอยู่ไงหลังจากที่พี่ยมเข้าไปในห้องน้องพอใจเพื่อไปดูแล้วพี่เป็นต่อก็ได้เฉลยกับพี่วอกและพี่อู๊ดว่าน้องสาลี่รุ่นน้องที่พี่วอกจ้างมาหลอกให้พี่ยมรักเนี่ยเธอมาหาพี่เป็นต่อครับตอนนี้แหละครับทั้งหมดก็กลัวว่าความจะแตกครับ พี่วอกต้องรีบไปคุยกับน้องสาลี่ที่แอบอยู่นอกระเบียงฮะเธอไม่ยอมจะกลับครับเธอจะกินพี่เป็นต่อให้ได้ <laughs> จนพี่วอกต้องเสนอว่าหลังจากที่น้องสาลี่ทำแผนของพี่วอกสำเร็จคือการหักอกพี่ยมนั่นแหละพี่วอกจะเอาพี่เป็นต่อใส่พานให้กับน้องสาลี่ไปเลยฮะ <laughs> เธอจึงยอมที่จะกลับไปครับแต่ระหว่างนั้นพี่ยมเดินออกมาจากห้องของพี่เป็นต่อ บอกว่าไม่เจอใครครับระหว่างที่กำลังต่อรองผลประโยชน์ของพี่อู๊ดกับพี่วอกเรื่องความลับต่างๆพี่อู๊ดก็ออกไอเดียให้พี่เป็นต่อต่อยพี่ยมให้สลบไปเลยครับ พี่ต่อเอาด้วยนะ <laughs> ระหว่างที่ง้างหมัดอยู่นั้นน้องสาลี่ก็ร้องกรี๊ดเข้ามาครับไม่รู้ว่าเธอเจอตัวอะไรอยู่ที่ระเบียงก็ไม่รู้นะฮะแต่พี่ยมเนี่ยสีหน้าเปลี่ยนไปเลยครับจนสุดท้ายน้องสาลี่โคตรฉลาดเลยล่ะฮะ เธอพูดเนอเหมือนคนสุพรรณเลยแล้วเธอก็แกล้งไม่รู้จักใครเลยมันจะเนอทำไมเนี่ย <laughs> เธอออกอุบายว่าประตูห้องเธอเนี่ยมันเสียเข้าไม่ได้เธอก็เลยปีนระเบียงเข้ามาครับ ไอ้พวกเราที่ดูอยู่ก็งงว่าเอ๊ะแล้วพี่ยมจะเชื่อไหมเนี่ยทางพี่ยมก็ถามว่าน้องมีฝาแฝดไหมเธอไม่เพียงบอกว่ามีอย่างเดียวนะฮะเธอบอกว่าฝาแฝดของเธอชื่อสาลี่ด้วย <laughs> พี่เป็นต่อกับพี่อู๊ดพี่วอกก็อห่อหมกกันไปเลยนะครับเนียนๆกันไปเลยพี่ยมนี่ไม่รู้ว่าแกโง่จริงๆหรือแกแกล้งโง่นะฮะแกล้งโง่เพื่อมาตลบหลังพี่ๆทั้ง3คนนี่แหละแต่คนที่โง่กว่าก็คือพี่อู๊ดฮะอยากจะเล่นตามน้ำดันเสือกไปถามน้องสาลี่เอ้ยไม่ใช่ฝาแฝดน้องสาลี่ตัวปลอม ไม่รู้อะไรมั่วไปหมดแล้วนะ <laughs> ว่าชื่ออะไรคือไม่ต้องถามก็ได้อะเพราะเขาก็คิดชื่อไม่ทันใช่ไหมฮะแต่เธอฉลาดเป็นกฎครับเธอรีบบอกว่าเธอชื่อน้อยหน่าเลยนะ <laughs> เธอก็เลยเล่าความเป็นไปของครอบครัวปลอมๆว่าพ่อแม่แยกทางกันและเอาฝาแฝดแยกกันอยู่ก็เลยไม่ได้เจอกันฮะ <laughs> จากนั้นเธอก็ขอตัวออกไประหว่างที่ทุกคนกำลังพูดเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้นน้องสาลี่ก็เปิดประตูเข้ามาอีกรอบครับ เที่ยวนี้กลับมาอีกครั้งเธอเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับทำตัวเป็นน้องสาลี่เฉยเลย <laughs> ผู้หญิงคนนี้โคตรฉลาดเลยนะครับเอาจริงๆน่ากลัวมากนะเธอก็สวมวิญญาณเป็นน้องสาลี่ที่เป็นแฟนพี่ยมทันทีฮะพี่ยมรีบบอกน้องสาลี่ไปเลยว่าเมื่อกี้เจอแฝดชื่อน้อยนาเธออยู่ข้างห้องนี้เนี่ยไปเจอกันไหมอ่ะจนพี่วอกต้องออกอุบายว่าตัวเองต้องขอตัวออกไปข้างนอกก่อนในระหว่างที่ในคอนโดกำลังสนทนากันอยู่นั้นพี่วอกก็กลับมาอีกรอบครับแล้วพี่วอกก็บอกว่าจริงๆแล้วน้องน้อยหน่าเป็นขโมยครับที่ปีนเข้ามาในห้องพี่ต่อเธอไม่ได้อยู่ข้างห้องนี้ฮะตำรวจเพิ่งจับได้เมื่อสักครู่นี้นี่เองอีน้องสาลี่นี่ก็เนียนได้โล่เลยนะ <laughs> รีบอห่อหมกทันทีว่าน้องเธอมีนิสัยชอบขี้ขโมยฮะ เมื่อเรื่องจบแล้วน้องสาลี่ก็พาพี่ยมออกไปจากคอนโดฮะเพื่อไปทานข้าวจากนั้นทั้งสามที่คุยกันอยู่ในคอนโดก็รู้สึกว่า มันแปลกประหลาดมากที่ เรื่องมันสามารถผ่านไปได้ยังไงเนี่ยแต่พี่เป็นต่อบอกว่าไม่แน่ใจหรอกนะพี่ยมมันอาจจะแกล้งทำเป็นเชื่อก็ได้เพราะพี่ยมเนี่ยมันซับซ้อนนะความคิดมันอ่ะมันอาจจะหาเรื่องมาตลบหลังมึงวันข้างหน้าก็ได้ไอ้วอก <laughs> บอกให้ระวังตัวให้ดีเรื่องราวทั้งหมดเหมือนจะจบแล้วนะครับแต่มันมีต่ออีกนิดนึงรุ่งเช้าที่ BKL พี่ยมก็พาน้องสาลี่มาที่ทำงานด้วยแล้วแกก็ทำเรื่องที่ไม่คาดฝันเรื่องนึงครับคือแกคุกเข่าขอน้องสาลี่แต่งงานครับผมตอนนี้แหละครับเรื่องใหญ่เลยฮะน้องสาลี่เลยแกล้งชักซะเลย พี่เป็นต่อรับเธอไว้ฮะเธอก็เนียนหอมแก้มพี่เป็นต่อไปด้วยชักไปด้วยครับ สุดจริงๆผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าทุกครั้งที่มีคนขอเธอแต่งงานเนี่ยเธอจะมีอาการอย่างนี้ตลอดคือมันตื่นเต้นน่ะขอให้เธอรักษาโรคนี้หายก่อนแล้วค่อยมาขอเธอแต่งงานอีกครั้งแหม่ ฉลาดเป็นกฎเลยนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าพี่เป็นต่อและเดอะแก๊งเนี่ยจะรับมือเธอไหวหรือเปล่านะครับระหว่างที่เธอใช้ให้พี่ยมไปซื้อกาแฟเธอก็ทวงสัญญากับพี่วอกที่พี่วอกสัญญาจะมอบพี่เป็นต่อใส่พานตัวเป็นๆให้กับเธอ <laughs> ตอนนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับโดยเฉพาะการกลับมาของน้องสาลี่อีกครั้งหนึ่งมาทำให้ซิทคอมเรื่องนี้มีสีสันมากขึ้นเลยนะครับ ส่วนอีกฉากหนึ่งก็เอาสั้นๆนะครับมันเป็นเรื่องราวของเจมมินกำลังรับงานของน้องเยลลี่อยู่ซึ่งแสดงโดยน้องฟังโกะนะครับยังไม่ทันจะรู้เลยว่ารับงานอะไรพี่จวบก็รีบแทรกครับว่านางเงี่ยมเนี่ยมารอที่บางบาแล้วแกผอมไปมากไม่รู้ว่าแกเป็นโรคอะไรหรือเปล่ารีบไปดูใจแกหน่อยเดี๋ยวแกตายก่อน <laughs> เมื่อทั้งหมดไปที่บางบาก็พบนางเงี่ยมที่ผอมไปจนผิดหูผิดตาเลยแหละครับแกได้เฉลยว่าแกเป็นมะเร็งครับและแกมาขอเงินเจมินสัก 2-3 หมื่นเพื่อไปลงทุนทำอาชีพอยู่ที่บ้านบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตเจมินก็สงสารนะใจดีให้เงินกับแกไประหว่างนั้นนางเงี่ยมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำพบกับผู้หญิงคนหนึ่งเข้าสาวสวยอึ๋มเลยนะฮะสรุปแล้วนางเงี่ยมมาหลอกเงินเจมินเพื่อเอาให้ผู้หญิงคนนี้ครับแกไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรครับแต่พี่ก๊อฟที่ยืนอยู่ก็ดันได้ยินเข้าครับทีนี้เธอก็มาฟ้องเจมินเลยครับเจมินก็เลยวางแผนจะตลบหลังนางเงี่ยมฮะโดยการให้น้องเยลลี่ไปบอกชอบนางเงี่ยมหลังจากนั้นเจมินก็บิ้วนางเงี่ยมว่าน้องเยลลี่เนี่ยรวยมากเลยนะถ้าแกได้ไปจะสบายทั้งชาติแต่นางเงี่ยมจะไปจีบลูกสาวเขาก็ต้องดูดีมีฐานะซะหน่อยเอาเงิน 30,000 นั้นคืนมาก่อน เดี๋ยวจะให้พี่ก๊อฟเนี่ยไปซื้อทองมาให้ใส่จะได้เข้าบ้านเศรษฐีได้หลังจากได้เงินเธอบอกว่าวันนี้พาดงพาเด็กอะไรมาหรือเปล่าไปเคลียร์ให้จบก่อนนะ เหมือนแกรู้เลยนะฮะนางเงี่ยมนี่ก็โง่โง่นะ <laughs> เดี๋ยวน้องเยลลี่เห็นแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ดีเอาสุดท้ายนางเงี่ยมก็เลยบอกเลิกสาวที่แกพามาครับสาวคนนั้นก็มีผัวใหม่ไปเรียบร้อย <laughs> ไวไฟสุดๆครับเมื่อนางเงี่ยมเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นเสร็จแล้วเดินกลับมาหาเจมินเจมินก็บอกว่านางเงี่ยมกลับบ้านไปซะเพราะเธอรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนางเงี่ยมนอกจากจะไม่ได้เงินด้วยยังเสียผู้สาวไปอีกคนนึงด้วยนะฮะ <laughs> ใช้ความเจ็บป่วยและความตายความขี้สงสารของคนอื่นมาหลอกเงินโดยเฉพาะคนอื่นคนนั้นคือหลานตัวเองนี่มันต้องชั่วขนาดไหนเนี่ย <laughs> นานๆมาทีนี้ชั่วใส่หลานตัวเองเลยนะครับ คิดยังไงกับ EP นี้รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย สักกะลินดาวไรนะเฮ้ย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  สักกะลินดาวไรนะเฮ้ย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  สักกะลินดาวไรนะเฮ้ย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 